สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok Special พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ ดร.กัลยาณี ธรรมจารี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM Bangkok Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:05 น.นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้นำท่านผู้ชมไปพบกับหมวดวิชัยนะคะ ซึ่งปลูกต้นไม้แล้วก็มีท่านผู้ชมโทรเข้ามานะคะ บอกว่าน่าจะบอกกองทุนใหม่หน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวนำคณะมาเลยนะคะ ท่านคงจะได้ช่วยบริจาคต้นไม้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ท่านจะได้บริจาคเข้ากองทุนนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามาถึงภาวะปัจจุบันเนี่ยสังคมเราต้องเอื้ออาทรต่อกันนะคะเดนก็ดีใจด้วยนะคะ พอรายการออกไปแล้วเนี่ยทุกคนก็สนใจที่อยากจะทำบุญนะคะ อยากจะช่วยประเทศชาตินะคะ ไปเห็นตัวอย่างของท่านหมวดวิชัยแล้วก็อยากจะทำบุญ อยากจะปลูกต้นไม้ไม่ได้เองก็อยากจะส่งไปช่วยให้มีการปลูกต้นไม้ก็เป็นการสร้างธรรมชาติให้ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวต้องขอให้ท่านผู้ชมติชมเข้ามารายการด้วยนะคะ เข้ามาที่ bkk_news@ipmlink.net หรือว่าโทรเข้ามามือถือดิฉันก็ได้นะคะ 081-876-1814 ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมติชมเข้ามาบอกว่าอยากจะให้ไปเชิญใครมาให้สาระดีๆยังไง เพราะว่ารายการเราเนี่ยเราจะไปเชิญเฉพาะผู้ที่ทำประโยชน์ให้ประเทศไทยเท่านั้น หรือไม่ก็ผู้ที่ชีวิตของเขาเนี่ยมาจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มาไต่เต้าเข้ามายังไงจนสามารถมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างมีความสุขนะคะ เขาทำกันยังไงนะคะ รายการเรายังให้สาระดีๆกับท่านตลอดมาเป็นเวลา2 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเวลาพักสักครู่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
คันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำทำตามอุดมการณ์คันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำทำตามอุดมการณ์นี้ ไม่มีวันจน ไม่มีวันจน อยากฟื้นฟูชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงแนวคิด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 สร้างทำทางใหม่ ปรับไรแปลงนาได้ข้าวปลาอาหารปรับปั้นคันแท่ป้านได้ป่าออมทรัพย์ต้นไม้ ถึงเวลาปฏิวัตินวัตกรรมลำเกษตรสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตไว้เก็บกินจนวันตาย ให้มรดกลูกหลานคันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำทำตามอุดมการณ์คันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำคันแท่นาทองคำทำตามอุดมการณ์นี้ ไม่มีวันจน ไม่มีวันจน ดาบวิชัยนำทางสร้างหมุนมังยังยืนพลิกพื้นดินมาป้านคันแทนาใหญ่ ปลูกผักมันยาแข็งทำแทงพืชเชิงเดียวเมื่อสมองสีเขียวทองคำก็เกี่ยวหาเดินไป ยิ่งเวลาผ่านพ้นคันแทนายิ่งเกลื่อนกลนด้วยทองคำทวีผลแก่ยากจนด้วยต้นไม้ ไม่ต้องรอขอสวรรค์ คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์นี้ ไไม่มีวันจน ไม่มีวันจน ทุนมีหลายบ่อแผ่ความคิดสั่งสั่งบ่มีแท่นอ อยากพ่อเงินยูโรเงินปอนโพงอกปงปักพยุงประดูลงทั้งดงจันหอมพร้อมพ้องกิษณา อยากได้เงินดอลลาร์ปลูกอย่างหน้ามาฆ่าโมงอยากเห็นเงินบาทบ่ขาดถงปักลงไว้อย่างท่าล่ากด ATM ได้ทุกแรงเศร้าสะเดาขี้เหล็กอีลำอีทอนมีกล้วยไม้ไผ่นอไม้เฮ็ดสลอนสะอมตะไคร่ใบมะกรูดต้อนสลึง50กลุ่มกะแลนมาแต่หากอยากได้แค่เงินกีบกองกะตา ก็ปลูกยูคาลิปตาไป ก็แล้วกัน คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์ คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์นี้ ไม่มีวันจน ไม่มีวันจน หยุดโลกร้อนคนเป็นหนี้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษชีวิตไม่พอเพียง เพียงมุ่งหน้ามา อยู่นา อยู่นา ที่มหาวิทยาลัย ธรรมชาติคือคำตอบสุดท้ายของผู้ปรารถนา ชีวิตใหม่ สังคมในฝัน คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์คันแทนาทองคำคันแทนาทองคำคันแทนาทองคำทำตามอุดมการณ์นี้ ไม่มีวันจน ไม่มีวันจน
ท่านผู้ชมคะตะกี้นี้เห็น VTR ไปกับดิฉันไหมคะแหมเห็นแล้วอยากจะไปนะคะมหาวิทยาลัยธรรมชาตินะคะที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่านหมวดวิชัยเนี่ยได้แนะนำมาท่านเป็นประธานคุณอาจารย์คณะนะคะวันนี้ต้องขอสวัสดีท่านหมวดวิชัยนะคะแล้วก็คณะที่มาด้วย
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
คุณอุดมการบัวเกตคุณสมหมาย
ครับผมสวัสดีครับ
ธรรมวัฒน์นะคะ ซึ่งเรียนจะขอแนะนำนะคะหมวดวิชัยนี่ถือว่าเป็นประธานนะคะเป็นประธานคณาจารย์ของวิชาลัยธรรมชาติแต่ว่าคุณอุดมการบัวเกต
ครับ
ตำแหน่งของคุณอุดมการบัวเกตคะ
เป็นอธิการ
คุณอุดมการลองแนะนำตำแหน่งของตัวเอง
ตำแหน่งของผมนี่ ตำแหน่งอธิการท่านประธานหมวดวิชัยนี่มอบให้นะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะทำหน้าที่อะไรบ้าง
คือผมไปขอเป็นลูกศิษย์ลุงหมวดแล้วพอทำเป็นปั๊บนี่พรรคพวกเพื่อนมิตรทั้งหลายก็มารวมกลุ่มกันที่ทำไงจะเกิดพลังของกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันไม่ให้ลุงหมวดวิชัยเป็นศิลปินเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ท่านก็ตั้งคนนั้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้แต่ปมมันอยู่ที่ว่าใครไม่ปลูกต้นไม้ไม่ให้เป็นเพื่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พวกเรามีจุดยืนร่วมกันอย่างนี้ก็เลยก่อรูปเป็นคณะ
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นคณะแล้วก็ตั้งคนนั้นตำแหน่งต่างๆแล้วให้ตำแหน่งผมนี่เป็นออกแบบในการเป็นผู้ประสานงานทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้มหาวิทยาลัยธรรมชาติเนี่ยตำแหน่งใหญ่ให้ผมเป็นอธิการ
อื
แต่งตั้งทุกคนเป็นอาจารย์อาจารย์สมหมายเรื่องนาอาจารย์บุญเพ็งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่ละคนมันหลายตำแหน่งนะครับ
ม ค่ะ ค่ะคุณอุดมการนะคะท่านผู้ชมคะคุณอุดมการนี่ไม่ธรรมดานะคะคุณอุดมการนี่เป็นครูมาก่อนนะคะเป็นครูมาก่อนมีอุดมการมากนะคะอุดมการสูงส่งลาออกจากครูเลยนะคะมาช่วยดูสิคะมาช่วยขนาดนี้คือลาออกจากครูเลยคิดยังไงนะคะถึงได้ลาออกจากครูแล้วมาทำงานตรงนี้โดยเฉพาะ
ทีนี้ ครับ คือ ผมเสียดายเงินภาษีของชาวบ้านนะครับต้องเกือบ
โอ้โห
30,000 แล้วก็เราสอนเด็ก10 กว่าคนนี่ผมคิดว่ามันไม่คุ้ม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าสละให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำแล้วเราก็มาทำในสิ่งที่เรามีเวลาพอ ก็เลยก่อรูปอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราว่า ถ้าเราไม่มีเงินเดือนเราจะอยู่ได้ไหมเพราะว่าชาวบ้านเองเขาไม่มีเงินเขายังอยู่ได้ไม่มีเงินเดือนเขาแต่เขาก็ทำมาหากิน ผมคิดว่าผมนี่มีมันสมองขาที่ต้องทำมาหากินได้
ค่ะ
พอไปขอเป็นลูกศิษย์ลุงหมวด ลูกกว่าจะได้เป็นลูกศิษย์นะลุงหมวดว่าถ้าปลูกต้นไม้ไม่เป็นไม่ให้เป็นนะผมก็เลยปลูกตั้งแต่ปี 50เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มากกว่า 5,000 ต้น
อ๋อ
เลยท่านให้เป็นศิษย์เอกเลย วันนี้เป็นศิษย์เอกหมวดวิชัย
<laughs> ค่ะ
คือเราคิดไม่ออกเราคิดว่าเอ๊ะทำไงจะทำเป็นเราอยากรู้เราต้องไปหาผู้รู้
ค่ะ ค่ะ
รู้จริงได้ไงเราก็ลงมือทำด้วยตัวเราเองนะครับพอผมมั่นใจอย่างนี้ก็เลย
ค่ะค่ะ
ศูนย์ที่ผมอยู่ที่สวนผมเองเนี่ยได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นห้องสมุดดีเด่นที่ไม่มีหนังสือนะมีแต่ต้นไม้เพราะว่าแผ่นดินเป็นกระดาษ
อืม
ต้นไม้คือตัวอักษร จอบเสียมคือปากกาผมเป็นโฟร์แมนเขียนมันลงไป ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ในสวนของตัวเองก่อน
อืม ค่ะ
นะครับทีนี้เพื่อนมิตรก็ต่างคนต่างไปทำเลยก่อรูปเป็นองค์กรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือมา step 2ตามลุงหมวดแล้วเราก่อรูปเป็นองค์กรเป็นคณะ
ค่ะ
ตั้งให้ผมเป็นใหญ่
ค่ะ
ถามว่าลุงหมวดเป็นอะไรไม่ให้หลุดไปไหนก็คือให้เป็นประธานคุณอาจารย์
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับที่มาอย่างนี้แหละครับ
อ๋อค่ะก็คือตอนนี้ใช้ศูนย์ที่บ้านของคุณอุดมการณ์
ครับที่บ้านหนองสังอำเภอวังหิน
ตอนนั้นใช้เนื้อที่เท่าไหร่นะคะ
แรกๆผมทำเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งงานเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ โอ้ยหนึ่งงานก็นิดเดียว
นิดเดียวครับ
ยังทำได้เหรอคะ
ทำได้ขนาดนั้นพอเราเข้าใจหนึ่งงานปั๊บนี่ผมเริ่มจากวิจัย1ตารางเมตรแก้จนเอาทำเล็กๆก่อน1ตารางเมตร
อ๋อ ค่ะ
พอทำเป็นเราก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ที่ดินผมยังประมาณ20กว่าไร่เหลือนาแค่3ไร่ครับตอนนี้
ค่ะ
พอ3ไร่เรายังไม่เชื่อมกับนาเราก็เลยไปทำคันนาขึ้น
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จิ้มต้นไม้ลงไปแล้วก็แต่เราจำลองบอกว่าคันนาทองคำดังที่เห็นในเพลงนี่แหละครับ
ค่ะ
คือสามารถจิ้มทุกอย่างไปข้าวกับนาพืชสวนนาป่ามันอยู่ด้วยกันได้
อ่า
นี่คือที่มาของคันนาทองคำแล้วก็เครือข่ายมหาวิทยาลัยธรรมชาติ
อืมเราเห็นว่าตรงนั้นเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ครับครับ
ก็มีคณะที่ไปดูงานใช้สถานที่ตรงนั้นน่ะดูด้วย
ครับ ครับ
นะคะ
คือเราเชื่อว่าเห็นค่อยเชื่อ เห็นกับตาค่อยเชื่อไป
อืมพูด
ถ้าไม่เห็นอย่าเพิ่งเชื่อ
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าถ้าคนเห็นจะเชื่อเรามากกว่าที่เราพูด
อืม
เพราะเราพูดนี่มีผลแค่ 30% ถ้าเขาเห็นอีก 50% เขาเชื่อนะ
อืม
ถ้าเขาไปทำอีก 20% เขาเป็นเลย
อืม
หลักสูตรเราก็คือทำเป็น นะครับมีมากกว่า50วิชา ตั้งแต่ต้นตาลนะลุงหมอเนาะจนถึงจุลินทรีย์เล็กๆ
หลักสูตรของท่านคือสอนปลูกต้นไม้เหรอคะ
ทำพาทำเลยเราไม่ใช่ผู้อยากสอนคนอื่นนะเราเป็นนักปฏิบัติการ
ค่ะ
เราเป็นปฏิบัติกรใช่ไหมลุงหมวด
ใช่
คือ ชวนปฏิบัติเลย รู้ เราไปทำอย่างไม่รู้คือรู้แล้วทำรู้ต้องทำเป็น <laughs> นะครับเราเชื่อมั่นว่ามีสิ่งเดียวในโลกที่ให้ออกซิเจนให้ได้ก็คือต้นไม้เราก็เชื่อว่าเราสะสมออมทรัพย์ไว้ดินนี่คือกระปุกออมสิน
อืม
นะครับในเพลงเนี่ยคือเราอยากออมเงินสกุลไหนเราก็จิ้มไป เงินบาทเงินปี เงินรายปีเงินดอลเงินยูโรแต่ถ้าอยากได้เงินกีบก็ หยอดยูคาลิปตัส
อ๋อ
ในที่มาของคณะทองคำและเครือข่ายมหาลัยธรรมชาติ
อ๋อ อืมอืมทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ทำมาตั้งแต่ปี 50 แล้วครับ
ปี50 อืม
เป็นรูปเป็นร่างตอน 53
ค่ะทางจังหวัดให้การสนับสนุนไหมคะ
ทางจังหวัดส่วนราชการให้ความดีมากเลยทุกหน่วยงานเลยครับท่านจะไปเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเสนีผู้ว่าระพีผู้ว่าสมศักดิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านผู้ว่าประทีปก็ล่าสุดที่เห็นในรูปนะครับท่านก็ไปเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเราที่ปลูกป่าชุมชน
ค่ะ
นะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม
แล้วก็มีเครือข่ายด้วย
มีเครือข่าย
มีเครือข่ายเยอะเยอะมาก
ครับเครือข่ายนี่เครือข่ายแบบไม่เป็นทางการเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยใครมาร่วมมือกับเราเราร่วมมือหมด
ยุทธศาสตร์เป็นยังไงคะวางยุทธศาสตร์ยังไง
เราวางยุทธศาสตร์ไว้3ยุทธศาสตร์
ค่ะ
เราบอกว่ายุทธศาสตร์3ขา ขาที่1ก็คือเราจะรณรงค์สิ่งแวดล้อม โดยมีท่านลุงหมอเป็นประธานกองทุนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ขาที่2คือขาอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ทานอยากทำอะไรเป็นเนี่ยเรามีชุดความรู้ตรงนี้อยู่
ค่ะ
มีประธานบุญเพ็งเป็นประธานกองทุน
ค่ะ
แล้วก็ขาที่3ที่เป็นขาหลักก็คือเรื่องนาเรามีกลุ่มเครือข่ายทำนาโดยมีท่านสมหมายเนี่ยเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
ทั้งหมดผมคือประธาน
อืม
ทั้งสามยุทธศาสตร์สามขานี่แหละครับ
อืม
ทีนี้เราใช้แนวคิด2แนวคือ1แนวเศรษฐกิจพอเพียงหลักคิดสำคัญเรานะครับ คือเราจะเอาปรัชญาในหลวงมาแปลงรูปธรรมที่ถนัดอะไรก็ทำไป
ค่ะ
นี่แนวหลักเลยแนวคิดหลักเลย
ค่ะ
แนวที่2เราใช้กระบวนการกลุ่มใช้เศรษฐศาสตร์ การเมืองคือใช้แนวทุนที่ก้าวหน้า
อืม
และก็สามารถเชื่อมโลกได้เราจะใช้ทั้งสองส่วนอย่างเหมาะสม
ค่ะ
แต่กระแสหลักเราคือกระแสเศรษฐกิจพอเพียงเราจะใช้แนวนี้เป็นแนวหลักเป็นแม่เลี้ยงใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
ในการดูแลสังคม
ค่ะ
ครับนี่คือ เศรษฐกิจ3ขายุทธศาสตร์3ขาเศรษฐกิจ2แนว นะครับแนวคิด2แนวหลักเรา
โอ้ฟัง
ถ้าท่านสนใจก็ไปดูเพราะว่าเราพูดก็เหมือนในรูปแหละครับเป็นตัวอย่าง
โอ้ อ๋อก็ดูแล้วไม่เห็นก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะอย่าเพิ่งเชื่อทีนี้ก็สนใจละค่ะว่าตอนนี้ก็มีคณะอาจารย์คณะทำนามาด้วย
นิดๆครับ
ครับ
ครับ
คุณสมหมายธรรมวัฒน์เนี่ยธรรมวัฒน์ถือว่าเป็นอาจารย์คณะทำนานี่พันธุ์ข้าวที่เอามาใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
ครับผม
นี่คือพันธุ์ข้าวที่เอามาเป็นตัวอย่างนะคะมีพันธุ์ข้าวดาบวิชัยหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เม็ดอันที่สองนี่เป็นอะไรนะคะเป็น
ครับ เป็นข้าวสารกับข้าวเปลือก
เป็นข้าวสารกับข้าวเปลือกครับ
อ๋อเป็นข้าวสารกับข้าวเปลือกนะคะ
ครับพัน ครับ
แล้วอันที่สามนะคะเป็นอะไรคะสีมันสีน้ำตาล
มันเป็นข้าวเปลือกครับ
เป็นข้าวเปลือกอ๋อเป็นข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
เดี๋ยวนี้ข้าวเปลือกครับ
อ๋อค่ะอันนี้
ตอนนี้เป็นข้าวสารมันจะขาวพอขัดออกมามันจะ
มัน
อ๋อแล้วเวลาจำหน่ายไหมคะเป็นหรือว่าเอาเป็นข้าวเป็นพันธุ์ข้าวนี่ขายเป็นถุงยังไงคะ
ขาว
เราแบ่งเป็นรอบรอบก่อนนะครับคือรอบแรกเนี่ยเราทำเป็นเม็ดพันธุ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เมล็ดพันธุ์นี่ถ้าพี่น้องต้องการแล้วก็จะส่งให้ทุกกลุ่มที่มีอยู่ในเป็นสมาชิกของเรา
ค่ะ
แล้วที่เหลือจากตรงนี้แล้วก็สีขายครับ
อ๋อ
เราไปขัดสีเป็นสีนวลขายแบบนี้เราไปสีขายนะครับ
อ๋ออ๋อ
ขาย
ไม่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดครับ
ไม่มีจำหน่ายอ๋อต้อง
ไม่มีครับ
เราจะเพาะสมาชิกที่สนใจ
ติดต่อ
ครับ
สมาชิกที่สนใจ
เดี๋ยวต้องเรียนก่อน
ต้องเรียนอ๋อต้องมาเป็นสมาชิก
<laughs> ต้องเรียนมีสาขาต้องเรียนก่อนต้องเป็นสมาชิกเรียนก่อน
โอ้ต้องเข้ามหาวิทยาลัยก่อนเข้ามหาวิทยาลัยก่อน
ครับครับ ครับ
เขาจะเข้ามาก็คือเราจะสอนเขากี่วันคะ
ในเรื่องนาก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องวิธีการทำครับ
อืม
วิธีการทำอย่างน้อย2 วัน
โอ้โหแล้วเขาพักที่ไหนคะ
พักที่มหาวิทยาลัยครับมีที่พักให้
โอ้มีที่พักให้ด้วย
ครับ
แล้วเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
คือค่าใช้จ่ายมันต้องมีค่าอาหารเพราะว่าทุกคนต้องกินข้าวกินอาหารทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
ค่าอาหารแล้วก็ค่าที่พักนิดหน่อยนะครับประมาณคืนละ400-500คือถ้าเป็นคณะก็คืนหนึ่งก็เหมาจ่ายไปเลยแล้วแต่เราสะดวก
อ๋อ อืม
มันจะเป็นตามรอบนี้ว่าจะเรียนในเริ่มต้นเรียนเรื่องอะไรเราต้องไปเรียนตรงนั้นเลยถ้าเรียนเรื่องข้าวก็ต้องอยู่2
อืม
วัน
อืม
คือ2 วันนี้เราจะเรียนถ้าให้เบ็ดเสร็จก็คือ1 เดือน
โอ้โห
เพราะว่าข้าวมันเป็นวิถีทางว่าต้องตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มไถเริ่มไถเริ่มหว่านเริ่มดูแลเริ่มอะไรไปจนถึงออกดอกออกหนักออกผลจนถึงสิ้นปี ตัวนี้จะดูแลยาวครับเป็นข้าวดูแลยาวเราต้องรับผิดชอบว่าถ้าเราทำแล้วเราทำได้ยังไงต้องไปดูว่าวิธีการทำยังไงมันต้องไปเรียน ถึงจะเข้าใจว่าถ้าคุยตรงนี้คุยไม่จบครับ ไม่จบจริงๆ
อืม อื ถ้าใครอยากจะปลูกข้าวก็ต้องไปศึกษาเลยไป
ครับ
เรียนได้เฉพาะทำนาข้าวเหรอคะ
มันตรงนี้เป็นนาข้าวทั่วไปเลยครับ
เป็นนาข้าวทั่วไปเลย
เพราะว่าเราจะไม่คืออาชีพหลักจริงๆก็คือนาข้าวเพราะว่าพี่น้องจะอยู่ได้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ต้องมีข้าวเป็นหลัก เพราะว่าข้าวนี่เป็นอาหารหลักของคนไทยแถบนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยเน้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ใช่ไหมคะคุณอุดมการคิดว่านอกจากยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยยังตั้งเป้าหมายไว้ยังไงคะหมายถึงว่าเราตั้งตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยแล้วเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เผยแพร่ให้เขามีวิธีการทำนาที่ รักษาพันธุ์ข้าวอะไรยังไงคะ
คือเรามีความเชื่อว่าอย่างนี้นะครับว่าข้าวเนี่ยเราปลูกพอกินของเรานี่ยังไงมันก็เหลือ
ค่ะ
เหลือคุณจะไปทำอะไรคุณต้องขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะคุณจะไปขายให้ใคร แต่ถ้าคนเรียนวิชาข้าวพันธุ์ของเราเนี่ยเรามีที่ขายที่ตลาดให้
อ๋อ
เราให้สูงกว่าตลาด
อ๋อ
ราคาตลาดเท่าไหร่เราให้สูงกว่า
โอ้โห
นะครับอยู่ที่ขับเรา
มีคนรับซื้อ
ครับ
จะทำสัญญาตามกลไกตลาดเลยนะ
อืม
กลไกตลาดว่าเท่าไหร่เราจะให้เพิ่มขึ้นอีกที่คนที่เป็นสมาชิกนะครับถ้าทั่วไปเรา
ค่ะอ๋อ
อาจจะไม่ซื้อ
อืม
เพราะเราจะสร้างหลักประกันเรื่อง การทำทุกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะท่านเพาะเห็ดจากกลุ่มเราที่ฝึกไม่มีที่ขายเราก็ประกันตลาดให้
โอ้โห
เราทุกเรื่องเลยนะครับที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตัวนี้ออกไปสู่การปฏิบัติ
โอ้โหนี่คิดได้ยังไงคะเพราะว่าตัวดิฉันเองนะคะเรียนคิดเลยว่าเอ๊ะตอนนี้ชาวนาเป็นหนี้กันเยอะเนี่ยถ้ารัฐบาลน่าจะตั้งกองทุนนะเหมือนกับที่เขาตั้งกองทุนน้ำมันใช่ไหมคะรัฐบาลน่าจะมาตั้งกองทุนในเรื่องของการส่งเสริมการผลิตของชาวเกษตรกรการส่งเสริมการตลาดนะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างกองทุนน้ำมันมีกองทุนให้ทำไมชาวนาทำไมไม่ตั้งกองทุนให้แต่ปรากฏว่ามหาวิทยาลัยนี่คิดได้ยังไงนะคะคิดได้ยังไงถึงมาตรงกันกับที่เราคิดไว้ว่าเออมันควรจะเป็นแบบนี้
ทำไมไม่มีกองทุนครับ
คือเราคิดอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เราเห็นว่า รัฐนี่ช่วยชาวบ้านเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับกลุ่มทุกกลุ่มนะมีงบประมาณนะครับ
ค่ะ
กองทุนแม่ก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรทุกเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับราชการก็ทำเยอะ แต่ว่าชาวบ้านเราเองไม่เข้าใจกระบวนการมองไม่ทะลุไง
อ๋อ
แต่พวกเราเองเวลาทำปุ๊บเรามองทะลุเลยทะลุมิติเลยว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ปลูกต้นไม้จะไปขายที่ไหนบางคนกลัวว่า จะไม่มีที่ปลูกไม่มีที่ขายตัดไม่ได้ถ้าตัดไม่ได้ต้องมาปรึกษาลุงหมวนะเรื่องต้นไม้
อ๋อ อืม <laughs>
ทีนี้เรื่องข้าวทำไมเราไม่บุกเรื่องข้าวมะลิเพราะว่ามันล้นแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับเราเป็นทางเลือกที่เอาข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่มันดูแลง่าย
ค่ะ
โรคภัยไข้เรื่องโรคเรื่องอะไรคุณสมัยเขาจะเข้าใจเรื่องข้าวเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
หนึ่งเราเข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าเราทำอะไรเราต้องทำให้ค
ค่ะ
รบวงจรของมัน
อืม
วัฏจักรของข้าวเป็นยังไงวัฏจักรป้องกันด้วย
ป้องกันด้วยป้องกันด้วยอืมป้องกันด้วยตะกี้นี่บอกว่าคุณสมหมายจะเชี่ยวชาญเรื่องข้าว
ครับ ครับผม
อย่างเชี่ยวชาญเรื่องแบบไหนล่ะคะ
คือเริ่มตั้งแต่วิธีการหาพันธุ์คัดพันธุ์แล้วก็วิธีการจัดเก็บ
ค่ะ
ไปจนถึงเรื่องการตลาดเราทำให้หมดทุกอย่าง
อืม
คือข้าวนี่ถ้าเราไม่มีวิธีการคัดพันธุ์ที่ดีมันก็สูญหายไปเลยจะไม่อยู่เหมือนอยู่ทุกวันนี้ ข้าวพันธุ์นี้ผมวิจัยมา25 ปีนะครับถึงได้มาเป็นตรงนี้25 ปีเต็มๆครับต้องทำการวิจัยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า
ทำข้าวนี่วิจัยด้วยเหรอคะ
ข้าว1 เม็ดนี่จะมีต้นกี่ต้น ในหนึ่งต้นจะมีรวงออกมาหนึ่งรวงจะมีกี่เม็ด ต้องศึกษารายละเอียดทั้งหมดครับ
โอ้ โอ้เก็บข้อมูลเองเลย
ครับทำเองทุกอย่าง
อ๋อ กับมือเลย
ครับกับมือเลยครับ
เราได้เขียนเป็นตำราไว้ไหมคะ
คือเขียนไว้แต่ว่ามันไม่ประติดประต่อนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่นักเขียนนะครับไม่ใช่นักเขียนเราเป็นแค่นักปฏิบัติกร
อืมอันนี้เขียนจากประสบการณ์จริงไงคะก็เป็นการเล่าให้ลูกหลานฟังก็ได้ว่าเออพ่อนี่มีวิธีปลูกข้าวเนี่ยนะเวลาปลูกข้าวก่อนปลูกข้าวต้องทำยังไงต้องเตรียมที่ดินเตรียมยังไงอันนี้ก็เล่าให้ลูกหลานเขาฟัง
ครับ ครับ โอเคครับได้แบบนั้นเลยคือเป็นมันเป็นตำราในตัวอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เออเพิ่งทราบนะคะว่าปลูกข้าวนี่ต้องมีวิจัยนี่ชื่นชมมากเลยนะคะเพราะปกติเนี่ยอย่างเวลาเขาทำอะไรเขาต้องวิจัยแต่ว่าฟังดูคุณสมหมายบอกว่าทำวิจัยมาตลอดเลย
ครับถ้าไม่งั้นมันก็พันธุ์มันก็เปลี่ยนไงครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่วิจัยมันก็ไม่รู้ว่าเวลามันผสมพันธุ์นี่มันจะเป็นยังไงคือจะพันธุ์อื่นมาผสมพันธุ์นี้แล้วจะเกิดเป็นตัวแม่หรือว่าจะเกิดเป็นตัวเมียหรือจะเกิดเป็นตัวผู้อย่างนี้
อืม
มันมีสองทางเพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ
คัดแยกทุกอย่างเองหมดปุ๊บทุกอย่างทำให้เรียบร้อยมันก็โอเคครับพันธุ์มันจะยั่งยืนมาอยู่เป็นร้อยๆปี
อืม
ไม่สูญพันธุ์ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเก็บรักษาให้ดีแล้วก็คัดพันธุ์ให้ดีก็ไม่สูญพันธุ์มันจะอยู่อย่างนี้คู่ชาวไทยเราไปตลอด
อ๋อเพิ่งทราบวันนี้เองนะคะว่าพันธุ์นี่มันเก็บได้นานขนาดนั้น
ครับแต่ว่าต้องคัดพันธุ์นะ5
อืม
ปีคัดทีหนึ่ง
คัดโดยวิธีไหน
โดยวิธีทางธรรมชาตินี่นะครับ ด้วยมือเนี่ยครับด้วยมือด้วย
อ๋อ
บางครั้งก็มันก็แบบง่ายๆคือบ้านเราไม่ค่อยมีเครื่องคัดพันธุ์เนาะราคาก็แพง
ค่ะ ค่ะ
ท่านด็อกเตอร์เคยเห็นไหม ปิ๊บขนมปังเคยเห็นไหมครับข้างหนึ่งมีสีใสใช่ไหมครับ
ค่ะเห็น อืม
อีกเราก็มีวิธีการคิดว่า เวลาข้าวมันแก่มันจะสุกแล้วเราต้องเอามาว่าข้าวพันธุ์นี้มียังไงก็เอาไฟฟ้านี่นะครับ100 วัตต์หนึ่งหลอดเนาะหลอดโป๊ะบ้านเราที่เรียกเนาะหลอดโป๊ะเอามาเข้าไปข้างในแล้วเอารวงข้าวมาวางข้างบน ก็จะเห็นว่าถ้าท้องสีขาวนั่นคือพันธุ์มันเริ่มแย่แล้ว
อืม
ท้องเป็นปลาซิวเขาเรียกทางวิชาการว่าท้องข้าวเป็นปลาซิว
อุ้ยนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะท่านผู้ชมเป็นภูมิปัญญาจริงๆนะคิดได้ยังไงคะคุณสมหมายไปเอาปิ๊บเอามาแล้วก็ไปเอาหลอดไฟมานี่คิดได้ยังไงคะ
คือถ้าคัดด้วยมือมันก็ไม่สะอาดแท้นะครับคัดด้วยมือคือเลือกทีละเม็ดละเม็ด
อืม โอ
มันไม่สะอาดแท้ถ้าเรามาส่องด้วยแสงสว่างปุ๊บนี่
้
มันเป็นหลักวิชาการอันหนึ่งคือผมจบการศึกษานะครับ
ค่ะ
จบการศึกษาแต่ว่าเราไม่ศึกษาเฉพาะในเรื่องตำราเราต้องเอามานอกกรอบบ้าง